คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับว่า DSI หรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ,ษได้มีการออกหมายจับนักการเมืองชื่อดังซึ่งโยงใหญ่ไปรับเงินจากขบวนการดีไอคอนของบอสพอลและก็บรรดาบอสทั้งหลายนะครับล่าสุดเนี่ยเป็น DSI ออนะครับออกหมายจับนายสามารถเจนชัยจิตวนิชพร้อมกับแม่นะครับในข้อหาสมคบกันฟอกเงิน โดยอธิบดีดีเอได้สรุปรูปรวมเบียนหลักฐานจากเส้นทางการเงินและพบว่ามีการโอนเงินจากบอสพอเนี่ยไปจริงอะโอ้โหมากันติดติดเลยนะครับสําหรับคนดังแล้วก็บรรดานักร้องอันนี้เป็นข้อหาฟอกเงินนะครับที่เกิดมาจากการทําคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่าดีเอไอเพราะฉะนั้นจึงขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็เข้าตรวจค้นจับกลุ่มที่บ้านพักตั้งแต่เช้าวันนี้แต่ไม่เจอตัวนายสามารถนะครับ คาดว่าเจ้าตัวน่าจะหลบหนีส่วนแม่ถูกคุมตัวเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยอา้าวถ้าฟังตามนี้ก็หมายความว่าแม่ด่โดนจับนะฮะส่วนเจ้าตัวนั้นหลบหนีไปได้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางาคลิปเสียงของนักการเมืองสอเสือที่หลุดออกมาพูดกับบอสพอเรื่องเงินทองจ่ายเป็นเดือนละแสนนู่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างน,น,างนี้จนล่าสุดเนี่ยนะคือบอสพอเนี่ยเหมือนกับไม่ได้ติดใจคนนี้นะฮะไม่ติดใจแต่แตเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาติดใจไง ก็คือกรมสอบสวนกคดีพิเศษชัดเจนนะฮะว่ามีหมายจับออกมาละข้อหาข้อหาที่สองอันนะฮะฟอกเงินกับสมคบกันฟอกเงินมีเส้นทางเงินจากบอสพอลจริงนะฮะบุกคาบ้านเลยนะแต่เบื้องต้นเข้าใจว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะไม่ได้อยู่บ้านหรือจะใช้คาว่าหลบหนีหรือเปล่าแต่แม่นี่สิะฮะถูกควบคุมตัวไว้ได้อ่ะหลังจากนี้ก็รอติดตามนะครับแม้ว่าจะถูกเป็นผู้ต้องหา แล้วก็ออกหมายจับแล้วแต่ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ต้องไปสู้คดีในชั้นศาลกันต่อนะครับหลังจากที่แม่โดนควบคุมตัวแล้วก็ต้องรอดูว่าเจ้าตัวจะเดินทางมาพบกับรักการสอบสวนหรือไม่อย่างไรนี่เป็นสถานการณ์ข่าวด่วนล่าสุดเลยครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ e a s y Coffee โดยทีมข่าว EC a s ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของออหลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์เขาว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน y t u t u นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เ้ยกินแล้วก็ทําให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่าหน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็ม,มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ําหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกําลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะฉนั้นกาแฟ easy coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ําตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติม,มครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ําส้มน้ํามะพร้าวสมไม่ทุกแบบนะครับเพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขาเราทางานกันมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคนดูแลสุขภาพความทรงจําสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็บรายได,ได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทํากิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับแล้วก็ทํากิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทาแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมแล้วขายไส้ก่ววันนี้ทํากาแฟเพราะว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับองค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ําค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทําเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสินงส้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจ ที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะนี่ฮะ easy coffee นะครับชุดละแค่เพียง300 3 0 0ไบาท1ชุดมี12นะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็อินบ็อกซ์ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟยอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับผมในวัยที่กําลังจะอายุใกล้40ปีก็ต้องบํารุงกันสักหน่อยเห็ด <c oughs> ลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอลัลไซเมอร์พากินสันและบํารุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตะเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพากินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจําให้ดีขึ้นทั้งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสรื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจําหัวชิคโครี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 ินะครับบำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทํางานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพอ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจําระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือดหัวใจนะครับทำให้ร่างกายเด่นนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทําข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมีโอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไปเสิร์ชเนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะฮะอย่างที่ผมบอกไะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผ่องใสมากขึ้นนะครับน้าหนักผมก็ลงนะแต่ผมทําหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกําลังกายควบคุมอาหารเ,เลือกของที่มีประโยชน์เนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะค,คุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวนะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรืออินบ็อกซ์นะครับชุดละ390บาทเท่านั้น ขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชมและจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ